เยังไงอือโอ้สองหนึ่งสองหนึ่งก็ไม่หวั่นสองหนึ่งก็ไม่หวั่นสองหนึ่งก็ไม่หวั่นยังไงหรอยังไงหรอยังไงหรอเฮ้ยแจะแคทแคทอือแตกครับผม เซิร์ฟเวอร์วอร์ซีต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งเมือ่อชายคนที่ชื่อว่าไดเอ b ีซีได้กลับมาเยือนในเซิร์ฟเวอร์วอร์ซีอีกครั้งแล้วในวันนี้เขาได้ทําการมาเยือนในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่าเซเรปไมซซหรือเซเรปแซดนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับผมอยู่กับผมไดเอ b ีซีนั่นเองนะครับผม <S <S ซึ่งในวันนี้นะฮะผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่าเซเ e ปไมซ์แซดนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเซเ e ปแซดนั่นเองนะฮะ นะครับผมนะเออแต่ก่อนที่เราจะไปยิงกันเราก็ต้องมารีวิวเซิร์ฟเวอร์เขาแบบคร่าวๆก่อนละกันเนาะนะครับผมนะอืมก็ไม่พูดพ่อมทาเพลงผมก็จะรีวิวไปเรื่อยเปื่อยละกันโนแล้วก็เดี๋ยวจะไปยิงกันท้ายคลิปนะฮะโอเคนะครับ,นะรบผมตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านกลุ่มต่างๆนานานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Facebook d i s c o r d นะครับกาลินาอะไรประมาณนั้นเนาะอืมก็กดได้ตามลิงก์ที่เขาแสดงให้ดูเลยนั่นเองนะครับผมอืมโอเคครับผมนะส่วนตรงลงมานะครับผมนะหรือเดินตรงลงมานะครับผมตรงนี้นะฮะคือ ได้ทุกๆ5นาทีนั่นเองนะครับผมแต่จริงๆไม่ถึง5นาทีมันก็สามารถรับได้แล้วเนาะ<ด>แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านาคำสั่งสร้างแคนนั่นเองนะครับผมเช่นตรงนี้เลยผมมีแคนคาว่า A B C อยู่นะใครอยากจะอยู่แคนผมนะครับผมก็สามารถมาอยู่ได้นั่นเองนะฮะวงเล็บนะคะรับผมเซิร์ฟเวอร์นี้สร้างแคนฟรีนั่นเองนะครับผมนะอ่าแล้วตรงนี้คืออะไรนี่ฮะตรงนี้ก็คือหากผู้เล่นต้องการโอนเงินให้เพื่อนนะครับผมสามารถทับคําสั่งนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมในการโอนเงินเนาะแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านระบบแรรงงง์ต่าๆในเออระ ระบบแรงนี้นะครับผมอ้างอิงมาจากแร่งของวาลาแลนนั่นเองนะครับผมนะก็มีแรงบอลไอรอนนะครับผมแรงโกแรงแพทินัมไดมอนด์นะครับผมแรรงอื่นๆอีกมากมายนะครับผมนะวิธีการเลื่อนแร่งแบบนี้นะครับผมนะก็ให้เรานนคิ Q นะครับผมนะ Q ลเยอ e r ตามจํานวนนั่นเองนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะฮะจะเป็นทางด้านเช็คค่าหัวของเราเองนั่นเองนะครับว่าเรานั้นมีค่าหัวติดหรือเปล่ามีใครนั้นยิงเราหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านโปรโมชั่นใหม่นั่นเองนะครับผมนะสำหรับคนไหนที่เติมนะครับผมใหม่ก็ สามารถเติมได้เลยนั่นเองนะครับผม50บาทนะครับก็จะได้เซตปืนนะครับสเซตนั่นเองนะครับผมกล่องสุ่ม3กล่องสุ่มนั่นเองนะฮะแล้วก็เงินในเกมนะครับผมห้าพันบาทนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะส่วนตรงนี้คืออะไรนะฮะตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านโปริฟนั่นเองนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้มีเอ่อตำรวจด้วยนั่นเองนะครับผมใช่ใช่ใช่นะครับผมก็จะเป็นทางด้านกฎของผู้เล่นและตำรวจนั่นเองนะครับผมก็จะมีกฎมากมายนะครับไม่มากฝึกก็แค่หกเจ็ดกฎอะไรประมาณนั้นเนาะก็จะเอ่ออ่านเเเนนนาาาาะะะกกก็จหห้้้มมมมล่่่วววถึงซิรรรรร์์ฟออืคับผใชชโปแย เล่นนะครับหรือว่าโปรแกรมโปรอะไรช่วยเล่นนั่นเองนะครับผมแล้วก็คำตัดสินของแอดมินนะฮะถือว่าเป็นที่สิ้นสุดอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้คือจะเป็นทางด้านเ,เขาเรียกอะไรอืมเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้แล้วกันนะครับผมห้ามใช้โปรโปรแกรมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สิหากพบเจอโปรนะครับหรือบั็กนะฮะแจ้งแอดมินได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับผมนะและนี้ก็คือห้ามขายไอเทมกดราคานะครับผมอันนี้ก็คือห้ามใช้ผลประโยชน์จากบัก็ก ของทางเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนั้นเนาะโอเคครับผมนะโอ้โหมันรอยิงผมกันแลละนะครับผม <laughs> โอเคแล้วตัวนี้คืออะไรนะครับผมนะเควสเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมก็จะไอ้พวกนี้สามารถฟาร์มได้จากเมืองต่างๆนะครับหรือฟาร์มได้จากพวกฟาร์มบอสอะไรประมาณนั้นโน้ตเดี๋ยวผมพาไปรีวิวนะฮะแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะฮะสามารถตั้งร้านค้านะครับผมได้นะครับผมเพียงพิมพ์คําสั่งนี้นะฮะก็พิมพ์คําสั่ง MP h e l p นะครับเพื่อดูคําสั่งอีกทีนึงนั่นเองนะครับผมนะเออวิธีตั้งร้านค้านะครับผมนะทำตามคําอธิบาย ที่ให้ไปนะครับผมนะหมายเหตุสามารถตั้งร้านได้เฉพาะผู้เล่นที่ทำเควสแล้วนะครับผมนะอืมข้อ จะต้องทำเควสอันนี้ให้เสร็จก่อนอะไรประมาณน,ะนั้นโนถึงจะสามารถตั้งลาดได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะฮะก็น่าจะเป็นทางด้านเอ่อได้จากการฟาร์มบอสนะครับผมก็เหมือนแบบว่าเป็นภารกิจนะฮะที่ได้จากการฟาร์มบอสหรือว่าเควสนั่นเองนะครับผมนะโอเคไม่พูดพ่ําทำเพลงนะครับผมมีกล่องอยู่จำนวนหนึ่งนั่นเองนะฮะเป็นกล่องทูเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมนั้นจะเปิดได้อะไรนะครับผมนะเออผมบอกเลยว่าผมไม่เอาหรอกไอ้พวกเนี้ยอ่าเดี๋ยวดูเปิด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 ,ปดอู้อุ้ย อุ้ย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 ได้ของอะไรอ่ะมันได้ปืนอะไรวะมันได้ปืนอะไรเดี๋ยวดูก่อนเอ่ออันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรนะนี่คือหมวกปะอันนี้คือหมวกปะอ้าหมวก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 อันนี้หมวกเอ้ยหมวกว่าหมวกหมวกแล้วชุดนะฮะเอาเรื่องเอาเรื่องกด F ใส่ก่อนอ้ามาดีผมอยากแตกแล้วว่าไม่รู้เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมเอาเอาเซฟเซฟไว้ก่อนแล้วกันนะเอาเซฟเซฟไปบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมนั้นจะยิงเขาได้หรือเปล่ายิงเขาได้หรือเปล่าเออเขาเขาเซ็ตฟรีไงแต่เราเซ็ตทูไงทำไมห่อนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมเอาปืนเอาปืนนี้ละกันนะครับผมนะเออใช้ลูกสศรอะไรนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับวิธีการซื้อลูกกระสุนก็ทับช็อปนะเออทับช็อปปึ๊บอ่ามันก็จะมียามีอะไรให้เรียบร้อยนะฮะผมเอายานี้เลยละกันนะแพงที่สุดนะครับผมนะย่อมดีที่สุดนะฮะโอเคแล้วก็ใช้อันนี้ใช้กระสุน VSS นะครับผมนะโอเคลองยิงก่อนตุ้มชัก ปืนโอเคถือว่าโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเอาปืนเก็บไปก่อนอนนหนึ่งมาเดี๋ยวเราไปยิงกันดีกว่านะครับผมนะอืมามาอยากแตกว่ะอยากแตกอยากแตก อยากแตกอยากแตกนะฮะ <ics> เดี๋ยวเราลงเมืองกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะเอ้ลงเมืองไปฟาร์มของด้วยดีกว่านะครับผมนี่เมืองเมืองหมูบ้านเล็กนะฮะเมืองหมูบ้านเล็กนะครับผมนะเพื่อที่จะไปฟาร์มของด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าฟาร์มของยังไงครับพี่นะฮะแอดมินบอกว่าเออเซิร์ฟเวอร์เนี้ยหลักๆเลยนะครับคือการฟาร์มของนะครับผมอ่าหลักๆเลยคือการฟาร์มของนะครับผมฟาร์มยังไงครับพี่นะครับผมก็กดไปที่กล่องเนี้ยกดกล่องเนี้ยมันก็จะเป็นการเออสุ่มของ ดอปนั่นเองนะฮะหรือว่าสุ่มของเกิดนั่นเองนะฮะแต่กล่องนี่ก็คืออยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่นเลยนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราเออมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะแพ้หรือว่าจะชนะหรือว่าจะตายหรือเปล่าอุ้ยอ๋อมันมันปรับได้แค่ช่องเดียวอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะไหวหรือไม่นะครับผมอ่าอุ้ยอันนี้คือได้พวกลูกกระสุนใช่ใช่ใช่โอเคเฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนอะ มาแล้วมาแล้วยิงยิงยิงอ <s> ุ้ยแตกครับแตกหนึ <Pharise es> ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งยังไงยังไงยังไงแตกปุดีแตกปุดีแตกหนึ่งสวยพี่สวยเฮ้ยโอ้ยโอ้อุ้ยอุ้มาดิมาดิมามามาผมยิงหัวอย่างเดียวผมบอกเลยผมยิงหัวอย่างเดียวอุ้ยแตกสองครับผมแตกสองสวยพี่สวยอุ้ยนู่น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 ะฮะปุ๊บเออไอฟาร์มของนี่สามารถฟาร์มได้ เฉพาะเมืองคําว่าเมืองเท่าน yeah, ั like ้นนะครับผมนะมันจะมีกล wow. ่องให้ฟาร์มด้วยนั่นเองนะฮะเออใช่ใชแล้วก็มีฟาร์มบอสด้วยนั่นเองนะครับผมอุยอหัวหัวอุยเจ็บเจ็บเจเจ็บอยู่นะออุยเจ็บเจ็อุยอเอาดิเอาดิเอาแตกดิโอโหแตกว่ะแตกไปดิแตกไปดิเออแตกไปดิมาดิครับก็มาดิอืมมามามา เฮ้ยเฮ้ยผมผมจะไม่ตายจะไม่ตายผมจะไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยทำไมอ๋อปืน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 ผมก็เอ๊ะทำไมมันยิงไม่เข้าปืนปืนผมปืนผมยังไงอืมอืมอือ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 เฮ้ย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 ยังไงอือโห่สองหนึ่งสองหนึ่งก็ไม่หวั่นสองหนึ่งก็ไม่หวั่นสองหนึ่งก็ไม่หวั่น ยังไงเหรอยังไงเหรอยังไงเหรอเฮ้ยแตกแตกแตกอืมอืมเอแตกครับผมเฮ้ยปืนปืนปืนอีกแล้วปืนอีกแล้วปืนอีกแล้วเฮ้ยปืนอีกแล้วปืนอีกแล้วปืนไอ้ปืนอ่ะปืนอ่ะโอ้โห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 เฮ้ยปืนอ่ะทิ้งปืนก่อนละกันโอ้โหไม่ไหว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 เลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไม่ไหวเฮ้ยแตกไปดีครับแตกไปดีอย่าห้าวมะนาวมันแพง เอออย่าเห้ามานั่งมันแพงเดี๋ยวผมขอเอาของเอาของปืนที่ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะอิ่มอ่ะอิ่มอ่ะอิ่มอิ่มอืมอิ่มอิ่มผมบอกเลยว่าผมอิ่มมากนะฮะใช่อิ่มมากโอ้โหผมพูดเลยเฮ้ยปืนอีกู่ยะปืนอยู่ะปืนอยู่ะปืนอยู่ะไม่ไหวไม่ไหวเลยอุ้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 ยโดนหัวโดนหัวลั่นเข้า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 หัวแจ้แจ้ไปหนึ่งทีแจ้ไปสองทีโอ้โหยังไงอ้ย แจไปสั่งแจแจไปแจไปแจไปอ้ยแจไปแจไปโอ้ยโดนโดนกดหัวโดนกดหัวโดนกดหัวอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหทำไมมันมันขนาดนี้โอ้ยมัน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 อยู่ที่เดิมวะมันอยู่คนเดียววะแจไปแจโอ้ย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 จะตาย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 เฮ้ยจะตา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 ยโอเคมันมันวางกับดักเรานะมันวางกับดักเราใช่เนี่ยเนี่ยมันมันโดนปืนอีกแล้วเนี่ย โอเคมามามาแจไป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 เอ้ยโอ้ยโอเคต้องยิงให้โดนหัวนะครับผมนะเอ้ยเอ้ยแตกอ๋อแตกโ oh my god อะไรกันครับเนี่ยเซตแตกเอ้าแตกโอ้ของอิมมากของอิมมากเลยนะครับผมไม่เป็นไรถือว่าเราแจกไก่ไปแล้วกัน เราแจกเด็กไปละกันนะครับผมนะอ่าเดี๋ยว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 เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะเอาด้านไหนต่อนะครับไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราไปพาไปดูฟาร์มบอสกันละกันนะฮะว่าฟาร์มบอสเป็นยังไงนะฮะโอเคฟาร์มบอสนะครับมันก็จะทําการนะครับผมให้เราเนี่ยเอ่อฆ่าไอ้พวก n อ c พวกนี้นะครับนะมันถือว่าเป็นบอสนั่นเองนะครับผมนะแล้วมันก็จะดรอปของนะครับผมตามที่เอ่อไปดูมานั่นเองนะครับผมใช่มันจะดรอปพวกไดมอนด์พวกอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็เเออาไปแลกขงพิศษ ได้นะครับโดยประมาณเนาะโอเคสื่อว่าปืนนี่ปืนนี่ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะเพราะว่าผมยิงเนี่ยแค่มีเซตไอ้พวกแกผมก็ยิงแตกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมนะมนะครับ<ๆ>เดี๋ยวผมท้าหนึ่งๆดีกว่านะครับผมนะอยากหนึ่งๆอะ่ะอยากหนึ่งๆอะ่ะเซตฟรีนะครับผมเซตฟรีเอ่อของฟรีนะของของฟรีมีใครกล้าบ้างอืม เดี๋ยวดูดีกว่านะครับว่าใครจะกล้าหรือเปล่า1นึนเซตฟรีนะครับผมมีใครกล้าบ้างนะครับผมอ่าบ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 าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีใครกล้าหรอผมว่าไม่มีใครกล้านะนี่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 นีนไปนเลยนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าผมจะเหลี่ยมผมจะซื้อยาอันนี้นะครับเพื่อที่จะมาปั๊มนะฮะใช่นะครับผมแล้วไอ้ปืนนี้ มันใช้กระสุนอันนี้ใช่ไหมอย่างนั้นเราก็ทับช็อปนะครับผมนะแล้วก็ไปเอากระสุนนั่นเองนะฮะเอาจริงยังไม่ต้องซื้อตามผมก็ได้นะเนื่องจากคือแบบว่ากระสุนเราสามารถไปฟาร์มได้นั่นเองนะครับผมนะแต่วันนี้ผมขอมายิงไอคนนี้ปิดท้ายคลิปรักกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะรอดไม่รอดอุ้เข่าหัวเขาหัวเข่าหัวอุ้ยเขาหัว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 แตกครับผมแตกไปดิแตกไปดิแตกไปดิเออแตกไปดิ เออแจกไปดิโหเหมือนโหดอ่ะเหมือนโทษอ่ะครับเหมือนโหดอุ้ยอุ้อุ้ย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 อุอุ้ยอุอ้ยอปืนปืนอะไรวะน่ปืนอะไรวะอออะไรครับผมอะไรอะไรอะไรอุ้ยอุยลูกศรหมดอะไรวงการวงการวงการเนี้ยวงการอวงการเนี้ยต้องการผม โอ้ไม่ไหวเลยแตกนะครับผมโอเคครับผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือเจอใหม่สตรีมหน้านะครับผมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ s u b s c r i b ์กดแชร์กันด้วยละกันนะครับผมนะแล้วใครอยากจะให้ผมไปบุกเซิร์ฟไหนนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์มากันด้วยละกันนะครับผมนะบ๊ายบาย We were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.